บอนสีต้นนี้เป็นลูกไม้เมล็ดของรังบอนคอนหวันนะครับเพาะขึ้นมาจากเมล็ด เป็นบอนสีใบยาวนะครับ ลักษณะของเขาก็คือจะ มีสีที่เข้มนะครับออกแดง แล้วก็มีใบด่างแดงนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่ของเขานะครับ เป็นต้นแม่จอมนะครับหลังจากผ่าแล้ว ส่วนนี้ก็เป็น ลูกของเขานะครับ ต้นนี้จะเป็นหน่อ อันนี้เป็นผ่านะครับ พวกนี้จะเป็นชิ้นผ่า สวยงามทีเดียวครับ ลักษณะก็จะเป็นด่าง ตอนเริ่มต้นนี้ก็จะ เขียวก่อนนะครับแล้วก็ ด่างมีสีแดงเข้ามานะครับ จากนั้นพอโตเต็มที่นะครับ ก็จะค่อยๆแดงเกือบทั้งต้นนะครับ อย่างนี้ เขาเป็นลูกของ แม่ของเขาก็คือรัตนรุ่งเรืองนะครับ ส่วนพ่อของเขาก็เป็นสาวนครชัยศรี เพาะเมล็ดขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับมี แบบนี้เพียงต้นเดียว ก็ ถือว่ามีส่วนที่ได้ของสาวนครชัยศรีมา พอสมควรนะครับ พอลักษณะใบของสาวนครชัยศรีก็จะคล้ายๆกับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นใบด่างจัด ที่เห็นขาวๆอย่างนี้นี่ก็คือใบด่างขาว เหมือนของบอนสีเขียวนะครับด่างเขียวขาวใบอย่างนี้คือใบด่างเลย ด่างล้วนๆเลยนะครับ อย่างนี้ก็คือฮาร์ป แต่แทนที่จะเป็นสีขาวนะครับเขาก็จะเป็นสีแดง เพราะว่ามี เชื้อของพ่อนะครับรัตนรุ่งเรืองก็เป็นไม้ด่างแดง นะครับ รวมๆนะครับ ไม่มีหูนะครับ ไม่มีหู เส้นก็ จะเป็นเส้นเขียวนะครับ ส่วนอันที่แดงก็จะเป็นเส้นแดงใบแดงนะครับ ส่วนใบเขียว อ้อนี่ใบนี้เส้นแดงนะครับเส้นแดงเม็ดแดง เม็ดแดงเล็กๆนะครับ สะดือแดง สะดือแดง ลักษณะของเม็ดก็จะเป็นเม็ดเล็กๆดูใบที่ เป็นใบ ด่างแดงเขียวนะครับก็จะเป็นเม็ดเล็กๆ เม็ดขาวเม็ดชมพูนะครับเล็กๆประปรายนะครับเม็ดไม่เยอะครับ หูก็จะ ชิดก่อนนะครับ ลักษณะก็คือจะเป็นหูชิด สวยทีเดียวครับ คิดว่าต้นนี้จะขอยื่นจด ชื่อทะเบียนบอนสีนะครับ ยังไงฝากติดตาม บอนสีของรังบอนคอนหวันด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามเพจ Facebook รังบอนคอนหวันนะครับ YouTube Channel รังบอนคอนหวัน จะมีบอนสีสวยๆนะครับที่ทางรังบอนคอนหวันได้ผสมขึ้นมาเยอะแล้วนะครับช่วงนี้ เริ่มจะเยอะแล้ว หวังว่าคงจะมีบอนสีสวยๆให้ ท่านที่ติดตามนะครับ ได้ชมกันแล้วก็ รับไป ดูแล ให้ชื่นใจกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับ สวัสดีครับ